วันนี้พ่อชอบบทอ่านแรกของประกาศกมาลาคี บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าดูสิวันนั้นจะมาถึงคือวันที่จะลุกไหม้เหมือนเตาอบ คนอวดดีทั้งหลายคนที่ทำความชั่วร้ายทั้งหลายจะเป็นเหมือนซังข้าว ซังข้าวเวลาที่เจอไฟเป็นยังไง ไหม้หมดไม่มีอะไรเหลือ แล้วถามว่าคนดีไม่ถูกไฟเหรอ คนดีก็ถูกไฟเหมือนกัน แต่เราดูว่าไฟเนี่ย ระหว่างคนดีกับคนชั่วมันแตกต่างกันไฟมีคุณสมบัติทำลายล้างแต่เวลาเดียวกันไฟมีคุณสมบัติของการแยกแยะ การทำให้บริสุทธิ์ สำหรับคนชั่ว ไฟเผาผลาญไม่เหลืออะไรเหลือแต่ขี้เถ้า แต่คนดีไฟนั้นจะชำระเขาให้บริสุทธิ์ เวลาพ่ออยู่ที่จันทร์เนี่ย คนที่เขาทำพลอยเขาก็จะเล่าให้ฟังว่า สายตาของเราดูไม่ออกหรอกว่าพลอยกับหินมันเป็นยังไงเขาจะทำให้พลอยมันสวยทำให้เปล่งแสงสวยงามออกมานั้นต้องถูกเผา พระเจ้าคือช่างฝีมือที่เก่งมากและถ้าคนที่ ยอมให้พระเจ้าเผาคนดีนั้นจะออกมาเป็นพลอยที่สวยงามที่สุดไฟมันจะเอา ส่วนที่ไม่ดีออกไปแล้วเหลือพลอยที่เป็นน้ำที่สวยที่สุด ทองก็เหมือนกันที่ต้องใช้ไฟแรงมากเพื่อที่จะได้ทองบริสุทธิ์ สำหรับคนชั่วแล้วไฟก็เผาผลาญเขาไม่มีอะไรเหลือเลยเขาเป็นเหมือนกับซังข้าว แต่คนดียิ่งถูกเผายิ่งชำระล้างให้เป็นคนที่บริสุทธิ์บทอ่านวันนี้เตือนใจเราเฝ้าระวัง จงตื่นเฝ้า เราไม่รู้วันเวลาของพระเจ้าพระวาจาวันนี้ก็เตือนเราเฝ้าระวังเช่นกันบางทีอาจจะมีข่าวลวงเดี๋ยวนี้มี fake news เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดข่าวที่ไม่จริงข่าวที่ลวง แล้วการเสพข่าวก็ง่ายมากแล้วคนก็เชื่อเร็วด้วยเราก็ต้องหาความรู้หาความจริง ก็ต้องอาศัยพระวาจาของพระเจ้าช่วยเราพระคัมภีร์เป็นเหมือนโคมส่องสว่างทำให้เราแยกแยะได้ถูกว่า อะไรเป็นอะไรอะไรจริงอะไรเท็จ พี่น้องวันนี้ยังเป็นวันที่พระศาสนจักรกำหนดให้เป็นวันของคนยากจนพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ประกาศให้เป็นวันของคนยากจน พระองค์ต้องการให้เราใส่ใจเอาใจใส่พี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา คำของคุณแม่เทเรซาที่แม่เทเรซาเป็นนักบุญของคนยากจนการช่วยคนยากจนในโลกเนี่ยมันเป็นหน้าที่แล้วมันเป็นการทำกุศลที่ดีที่สุด ช่วยคนยากจนในโลกนี้ในโลกหน้าคนยากจนจะช่วยเราให้เข้าสวรรค์ ขอพระเจ้าได้อวยพรพวกเราทุกคนจะได้เป็นคนดีของพระเจ้าเป็นคนดีของทุกคน